คนที่อยู่เบื้องหลังเรือน้ำมันเถื่อนของกลางหายตอนนี้มีความชัดเจนขึ้นมาอีกขั้นนะคะเมื่อรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันค่ะว่าแชทไลน์สนทนาระหว่างตำรวจน้ำกับโจ้ปัตตานีนั้นเป็นของจริงและพบตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเกี่ยวข้องสองนายซึ่งอยู่ระหว่างการขยายผลหาตัวคนสั่งการในการลักเรือของกลางและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดขณะที่นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตอนนี้รู้ตัวคนที่อยู่เบื้องหลังเรือน้ำมันเถื่อนแล้วนะคะโดยบอกว่าเจ้าของเรือมีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของเรือน้ำมันเถื่อนด้วย
มีการรายงานครับใช่ครับ
ตรงนี้เรา
ก็อยู่ในขั้นตอนอยู่ครับ
ใช่ไหมคะว่า
นะครับ
เป็นฝีมือของใครตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องหรือเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง
ทราบหมดแล้วครับตอนนี้เขาทราบหมดแล้วทางคุณทราบทราบหมดแล้วท่านเองท่านก็มีตำแหน่งเป็นจเรด้วยนะครับก็ดูก็ดูเรื่องความประพฤติวินัยด้วยตรงนี้เหมือนกันนะครับ
ท่านนายกค่ะจริงๆคนที่ถูกจับเจ้าของเรือเก่าเนี่ยเชื่อมโยงกับคดีนี้ด้วยไหมคะที่หาย
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ว่าเขาเป็นคนบงการ
แล้วมันต้องคือแล้วแล้วมันต้องเกี่ยวเกี่ยวโยงกับเรื่องของ ต่างประเทศด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้ มันก็มีความยากเหมือนกัน
ตัวการใหญ่ที่ท่านนายกบอกว่าอยู่ต่างประเทศอะค่ะ
ไป
มีการรายงานมาไหมคะวันนี้
ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนทางด้านการสืบสวนสอบสวนนะครับอย่าให้มาเปิดเผยตอนนี้เลยดีกว่าผมผมบอกว่าเกี่ยวก็ต้องมีการเรื่องของติดต่อกับต่างประเทศด้วยนะครับเพราะนั้นก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่
จะนานไหมคะท่านนายกที่จะสามารถเปิดเผยได้เพราะประชาชนเขาก็เหมือนแบบเขาคาใจอะค่ะ
ผมก็เร่งเร่งไปที่ทางคุณไกรบุญแล้วนะครับ
ทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็เข้ามามีส่วนร่วมมีการช่วยตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะโดยเฉพาะการเจรจา
ก็มีครับ ต้องมีครับใช่ครับ
ท่านนายกคะแล้วตำรวจระดับไหนคะที่เข้าไปเกี่ยวหรือว่าเป็นคนแบบไปเหมือนเปิดทาง
ผมว่าจะเพิ่งไปพูดตรงนั้นก่อนดีกว่าให้การสืบสวนไปไม่ถึงถึงที่สุดก่อนตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับมีการมี ผู้กำกับ ตำรวจน้ำใช่ไหมครับก็ต้องเราก็ต้องดูให้มันให้มันละเอียดทีนึงว่ามันจะสาวไปถึงตรงไหนบ้างหรือเปล่า ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วยเหมือนกัน ขอบคุณครับ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงจเรตำรวจเข้าพบเพื่อรายงานผลความคืบหน้าคดีเรือน้ำมันเถื่อนนะคะโดยยืนยันบอกว่ารู้ตัวผู้กระทำผิดทั้งหมดแล้วและขอให้สอบสวนขยายผลคดีจนถึงที่สุดพร้อมยอมรับว่าเจ้าของเรือน้ำมันเถื่อนคนเก่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
คณะทำงานคดีเรือน้ำมันเถื่อนนะครับเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการสืบสวนครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พูดถึงประเด็นแชทไลน์นะครับบอกว่าเป็นแชทจริงเป็นการสนทนาระหว่างตำรวจหกนายครับในจำนวนนี้มีระดับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสองนายแล้วก็มีรองผู้บังคับการในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถึงสองนายครับ
แชทเนี่ย เราได้ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ทั้งโปรไฟล์เก่าโปรไฟล์ใหม่ รูปรูปรูปตัวละครของโจ้นะครับ อะไรพวกนี้เราตรวจสอบไล่เราไป นะครับ เรา เรามีความเชื่อว่า น่าจะใช่แชทจริง นะครับ น่าจะใช่แชทจริง แต่ในเมื่อมันเป็นเอกสาร มันเป็นแค่แชท มันยังไม่รู้เลยว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยมันมาจากไหนอะไรยังไง แล้วข้อมูลตรงนี้ที่พูดพูดพูดออกมาเนี่ยมันมาไหนยังไงนะครับ ผมก็ต้องตั้งกรรมการเพื่อตรวจสอบตรงนี้ให้มันมีความแน่นอนก่อน
ด้านพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามบอกว่าคดีนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะครับคดีแรกก็คือเรือน้ำมันเถื่อนที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอสครับและอัยการสูงสุดเนื่องจากเป็นคดีนอกราชอาณาจักรนะครับโดยกองบังคับการปราบปรามเนี่ยมีหน้าที่ในการสืบสวนสนับสนุนให้ปอสเท่านั้นส่วนคดีที่สองครับเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องเรือของกลางหายคดีนี้กองบังคับการปราบปรามเป็นผู้ดูแลครับแล้วก็อยู่ระหว่างขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจากนั้นจะรวบรวมพยานหลักฐานยื่นต่อศาลนะครับให้ออกหมายจับเบื้องต้นมีประมาณ สามถึงสี่ คนครับ
ด้านพลตำรวจตรีพฤทธิพงษ์นุชนาถผู้บังคับการตำรวจน้ำเปิดเผยถึงกรณีการปล่อยให้เรือของกลางหายไปขณะนี้พบว่ามีข้าราชการตำรวจน้ำสามนายมีความบกพร่องทำให้ราชการเสียหายอย่างรุนแรงค่ะส่วนน้ำมันคงเหลือนะคะผู้บังคับการตำรวจน้ำสรุปตัวเลขน้ำมันคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรส่วนเรื่องโพยส่วยจ่ายเงินให้กับสิบหน่วยงานหนึ่งในนั้นปรากฏข้อมูลว่ามีการจ่ายเงินให้กับผู้บังคับการตำรวจน้ำหนึ่งล้านบาทเรื่องนี้พลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์ยืนยันว่าเป็นเอกสารเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยเป็นการตรวจยึดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ